สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะขอนำเสนอพระคาถาป้องกันภัยสำหรับสิ่งเร้นลับ เมื่อเราต้องเดินทางไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยไม่รู้จัก เราก็ควรจะสวดท่องพระคาถานี้ไว้สำหรับป้องกันไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาก้ำกาย ซึ่งก็คือพระคาถากันภูตผีตำรับของหลวงปู่เทียม แห่งวัดกษัตราธิราช พระนครศรีอยุธยา หลวงปู่เทียมท่านเป็นพระนักปฏิบัติที่เคร่งครัดในธรรมวินัย ท่านได้ศึกษาวิชาอาคมโบราณ ที่มีสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และนอกจากนี้ท่านก็ยังเป็นพระนักพัฒนา โดยท่านได้จัดตั้ง ศูนย์ฝึกอาชีพของวัดกษัตราธิราชขึ้นมาด้วย ในการท่องว่าพระคาถากันภูตผี ขอให้ท่านตั้งสมาธิจิตให้มั่น ระลึกถึงคุณบิดามารดา ระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ และระลึกถึงหลวงปู่เทียม วัดกษัตราธิราชอยุธยา จากนั้นตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ และท่องว่าต่อด้วยคาถากันภูตผี9จบ พุทโธ พุทธัง นะกันตัง อะระหัง พุทโธ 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 ในการท่องว่าพระคาถาใดๆ ให้เกิดความสำฤทธิ์ผล เกิดมงคล ครอบคลุมแก่ตัวท่าน ท่านจะต้อง มีความเชื่อมั่นศรัทธาในพระคาถานั้น ตลอดจนการหมั่นสร้างบุญกุศล สร้างคุณงามความดี เอื้อเฟื้อต่อมนุษย์ สรรพสัตว์ และโลกแห่งวิญญาณ พุทธคุณแห่งพระคาถา และพลังบุญกุศล ก็จะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีเข้ามาสู่ตัวท่านได้อย่างแน่นอน การนำเสนอพระคาถานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้รับการนำเสนอพระคาถาในบทอื่นๆ เป็นทางเลือกในการประกอบการดำเนินชีวิตให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆ การทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าจะเป็นลางดีหรือลางร้าย เพื่อจะรับมือกับสิ่งที่จะเข้ามา การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงามอาหารอร่อย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ